ถอดมา ซื่อตรงขยันอดทน แจ็ค อะไรนะชื่ออะไรนะโซ่ แจ็คมวยไทยนี่ โอ้ไม่ธรรมดานะครับนี่ช่างโซ่นะครับ ศิษย์เจ้าแจ็คนะครับ กำลัง ดังนะครับตอนนี้ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มีคอมเมนต์นะครับจากน้องๆนะครับบอกว่านะครับรีวิวเสียงท่อให้หน่อยนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับพอดีนะครับที่ร้านเรามี7ยี่ห้อพอดีนะครับไม่ว่าจะเป็น RAN เจม นะครับ VCT ชานสปีดโอราชบุรีและอะไรอีกลืม TP Moto แล้วก็จะไหม นะครับ เรามี7ยี่ห้อนะครับวันนี้นะครับเราจะทดสอบ เจ้า RAN ก่อนนะครับ ให้น้องๆได้ฟังเสียงนะครับ สู่รุ่นต่อรุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับน้องๆ กำลัง หัดแต่งรถใหม่นะครับก็มีหลายท่านนะครับ สำหรับ น้องๆชุดเก่าๆนะครับก็โตๆกันหมดแล้วนะครับเป็นวัยรุ่นได้งานได้การทำนะครับก็เบื่อนะครับสำหรับน้องๆ ที่กำลังโตก็อยากแต่งนะครับอยากถามนะครับมีอะไรก็ถามได้นะครับ ทีเอาท่อนี้ออกมาทีนี่ท่ออยู่นี่ นี่ท่ออยู่นี่นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น RAN นะครับ ตัว RAN นะครับเราสั่งมาไว้นะครับ3ใบนะครับ ช่างโซ่ถอดมานี่แกะดีๆลูก แกะมาแล้วนะครับโดยช่างโซ่ของเรา มีน้องๆหลายท่านนะครับถามนะครับ คิดว่าผมเรียก แบบตลกตลกหรือไม่ก็เรียกแบบฉายานะครับจริงๆแล้วชื่ออะไรนะฮะ น่านเห็นไหมครับนี่ช่างโซ่นะครับนี่ ทางนู้นนะครับ ช่างสเตอร์นะครับ <laughs> ใช่ไหม <laughs> โอ้โน รีวิวเสร็จผมก็จะใส่ท่อเดิมคืนนะครับอันนี้อยากให้น้องๆได้ดูเอาแกะเลยช่างไม่เป็นไรแกะเลยมา แกะเลยแกะเลยเล่นของใหม่ให้เลยอ้าวอันนั้นห่อดีๆช่างทีน ยี่ห้อรันนะครับเดือนที่แล้วนะครับก็ส่งไปจังหวัดอยุธยา1ใบนะครับเป็นน้องๆผู้หญิงนะครับทักเข้ามา คอกี่มิลนี่28 28มิลนะครับ
สวยด้วย
เสียงก็จะใหญ่ๆนะครับใส่ไปเลย นี่ รันตอนนี้เป็นอักษรโลโก้ใหม่นะครับนี่ หินระวังตก ไม่ต้องแน่นมากช่างโซ่เอาแค่พอดีพอดีพอเพราะว่ายังไงก็ได้ถอดคืน โอเคแค่นั้นพอเอาเสียบ เสียบเลยชุดเอาน็อตร้อยไปก่อนลูก น็อตร้อยไป ทึบ น็อตร้อย ขันน็อตมา แต่ไม่ต้องขันแน่นแค่ไอ้อันนั้นพอ ทีนเมื่อวานตาเอาเงินมาให้แล้วนี่530เนาะ
เป็นยายเหรอ
เองรู้จักไหม ไอ้ยะ
บ้าน
เอาทึ่โอ้ เสียงใหญ่เนาะ ขอ28 มิลนะครับ เหมาะสำหรับรถทำลูกนะครับ อ้าวพอ อ้าว เก็บไปคืนหนู ได้ดูกันแล้วได้ชมกันแล้วนะครับได้ฟังแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่ทักมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะเอาอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับเจมนะครับมาใส่ให้น้องๆได้ฟังนะครับ บอกว่านะครับนี่ผมเป็น FC นะครับ กลุ่มผมนะครับก็มีรถประมาณ10กว่าคันนะครับ ผมจำได้นะครับน้องๆปีที่แล้วนะครับเขาซื้อชุดล้อไปจากเรานะครับ ซื้อชุดล้อไปจากเรานะครับชุดโยโกนะครับแล้วก็มีหลายรายการนะครับที่สั่งไปจากร้านเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดขอบล้อนะครับแล้วก็ชุดไฟเบอร์นะครับแล้วก็ ของแต่งอย่างอื่นนะครับอีกมากมายนะครับเป็น FC มานานนะครับ รีวิวให้ดูแล้วนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ